โปรดเมตตาด้วย โปรดเมตตาทำทานแก่คนตาบอดอย่างข้าด้วยเถิด ข้าตาบอดตั้งแต่กำเนิดโปรดเมตตาด้วยเถิดท่านโปรดเมตตาด้วยโปรดเมตตาทำทานแก่คนตาบอดอย่างข้าด้วยเถิดท่านโปรดเมตตาด้วย
ท่านดูเถิด
โปรดเมตตา
ชายผู้นี้ช่างประสบกับเคราะห์กรรมที่เลวร้ายนะ
ตาด้วยเถิดท่านโปรดเมตตา
เป็นมาด้วยความผิดบาปที่กระทำให้เขาเป็นเช่นนี้
โปรดเมตตา
พระองค์เจ้าข้า ใครได้ทำผิดบาป ชายคนนี้ หรือว่าเป็นบิดามารดาของเขา เขาจึงตาบอดแต่กำเนิด
มิใช่หรอกพี่น้องของข้า มิใช่ว่าชายคนนี้หรือบิดามารดาของเขาที่ได้กระทำบาป จนเขาต้องรับผลบาปด้วยการพิการเช่นนี้ ความพิการของชายผู้นี้ หาได้เกิดจากความผิดบาปไม่ แต่ชายผู้นี้เกิดมาตาบอด เพื่อให้งานของพระผู้เป็นเจ้าได้ปรากฏชัดในตัวเขา
ท่านจะทำอะไรกับดวงตาข้า
นิ่งเสียเถิด เราจะรักษาดวงตาของเจ้าเอง
ข้ามองเห็นแล้ว ข้ามองเห็นแล้ว ข้าตาบอดแต่กำเนิดแต่ตอนนี้ข้าเห็นแล้ว ข้ามองเห็นแล้ว ท่านข้ามองเห็นหน้าท่านข้ามองเห็นแล้วอัศจรรย์ เป็นไปได้ยังไงข้ามองเห็นแล้ว สรรเสริญพระเจ้าข้ามองเห็นแล้วข้ามองเห็นแล้ว ข้ามองเห็นแล้ว ข้ามองเห็นแล้ว ข้ามองเห็นแล้ว
พระเยซูเจ้าข้า ข้ามีเรื่องมาแจ้งขอรับ
มีเรื่องอันใดหรือ
ลาซารัสขอรับ ลาซารัสผู้ที่พระองค์ทรงรักกำลังป่วยอยู่ มาธาและมารีพี่สาวของเขาให้ข้ามาแจ้งแก่พระองค์เจ้าข้า
ตอนนี้ ลาซารัสสหายที่รักของเราได้หลับไปแล้ว แต่อย่ากังวลไปเลย เราจะไป เพื่อปลุกเขาให้ตื่นขึ้นมาเอง
ถ้ามันอัดแล้วมันดูมามันจะเห็นไหมเนี่ย
พระเยซู พระองค์เจ้าข้า ถ้าพระองค์มาเร็วกว่านี้ น้องข้าพระองค์ก็คงไม่ตาย
มารีเอ๋ย เจ้าอย่าร้องไห้ไปเลย ให้พวกเขาเปิดปากอุโมงค์ออกเถิด
พระองค์เจ้าคะ ลาซารัสก็ตายไป4 วันแล้ว ป่านนี้ ศพก็คงจะมีกลิ่นเหม็นมากแล้วเจ้าค่ะ
เราบอกเจ้าแล้วไม่ใช่หรือว่า ถ้าเจ้าเชื่อ เจ้าก็จะได้เห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า จงเอาหินนั้นออกเสีย ข้าแต่พระบิดา ข้าพระองค์ขอบพระคุณพระองค์ ที่พระองค์ทรงโปรดฟังข้าพระองค์ ข้าพระองค์กล่าวเช่นนี้ เพื่อเห็นแก่ประชาชนที่นี่ เพื่อเขาจะได้เชื่อว่า พระองค์ทรงใช้ข้าพระองค์มา ลาซารัสเอ๋ย สหายที่รักของเรา จงออกมาเถิด
ลาซารัสน้องพี่ เจ้าฟื้นแล้ว เจ้าฟื้นจริงๆฟื้นแล้ว ขอบคุณพระเจ้า